พี่น้องจะเห็นเห็ดบ่ เบิ้งเห็ดผึ่งเลือด เนี่ยออกข้างๆทางนี่พี่น้อง เว้ยหลงตาฝรั่งได้จังไดน้อ เบิ้งพี่น้องบ่สังเกตบ่เห็นเนี่ยเนี่ย ว้าย สวยงามตามท้องเรื่อง งามบ่พี่น้องงามบ่ เห็ดไข่มุกพี่น้อง ค่อยเอา เอาไปตำแก้ว ชนิดนี้กินได้เด้อพี่น้อง เห็ดไข่มุกสีชมพู กินได้เด้อค่ะ สภาพป่าพี่น้อง ป่าเก็บเห็ดยายแก้ว โล่งโล่งพี่น้อง เห็ดผึ้งเกาลัดพี่น้อง ปีนี้ได้เก็บเห็ดบ่ถึงเดือน อากาศเย็นมากเลยพี่น้องเห็ดก็ว่ายแล้วโอ้ยเนาะ สี่องศาพี่น้องแต่ว่ามีแสงแดดแต่ว่าเย็นเย็น ข่อยก็อดเข้าป่าบ่ได้คือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย ได้เฮ็ดหยังข่อยก็เก็บเอาเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อากาศมันเย็นคือเก่านั่นล่ะพ่อใหญ่เราเก็บเห็ด ข่อยสิเอิ้นแล้วกัน ฮัลโหล ข่อยให้เล่าเราบ่เอาพี่น้อง <laughs> เราหาเองแล้ววะกูบ่เอาของมึงดอกหรอ <laughs> ข่อยสิให้เฮ็ดแล้วเราบ่เอาพี่น้อง <laughs> ผู้เฒ่า บอกว่าเอาน้ำข่อยไปซะเจ้าบ่ต้องย่างดนแล้วว่าบ่บ่ข่อยสิข่อยมักย่างคือกันแล้ววะแล้วบ่เอาของข่อยพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดสีชมพู โอ้ย เห็ดเจอน้ำพี่น้องเอ้ย พูนเอาย่างไปพุ่นล่ะ สิให้เฮ็ดก็บ่เอา <laughs> ข่อยสิหาเองนะวะข่อยบ่เอาของเจ้าดอกแล้ววะ <laughs> อยากหาเองมันฟินเนาะพี่น้องเนาะหาเห็ดเจอเองมันฟินเด้ ในร้ายได้หน่อยก็บ่เป็นหยังขอให้ได้เข้าป่า <laughs> โอ้ยพี่น้องก็เจอหมา หมากับคนมาเก็บเห็ดคอละยานหมาตัวบักง่ายหนึ่งแหม หมาตัวบักง่ายหนึ่งพี่น้อง ข่อยราคาสั่นข่อยละย่างบ่เป็นเลยแหมเจ้าของแล้วก็เอิ่นกลับอยู่ดอกว่า แต่ว่าเฮาก็ย่านเนาะ เพิ่นจังไหนเพิ่นจังปล่อยหมาให้แล่นฟรีๆแทนที่สิปิดปากกันไว้ เอาที่ขอบขอบปากเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยละย่านหมาเด้พี่น้องเอ้ย ปาดดอกนี่ ข่อยเงือดเงือดพี่น้องคนบ้านนี้ เพิ่นเก็บเห็ดแต่ดอกมันบานไหม ดอกตุ้มตูมเพิ่นละบ่พากันเก็บ โอ้สิให้ก็บ่เอา <laughs> คนไทยเฮาละมักตุ้มตูมเนาะพี่น้องเพิ่นละมักบานๆไหม ฝรั่งเพิ่นกินมันบานเพราะว่าเพิ่นชุบแป้งทอดนะพี่น้อง แต่คนไทยเฮามักแกงเนาะ ต้องเก็บดอกตุ้มๆ ดอกบานๆบ่เอาเลี้ยวนะพี่น้องเนาะ <laughs> เห็ดไข่มุกหรือเรียกว่าเห็ดเกลือหรือเห็ดสีชมพูจ้า นี่คนไทยเฮากินดอกแนวนี้ โอ้ยเน่าล่ะ เจอฝนตกใส่หลายกันเน่าพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องไปซองเมืองในพุ่นบ่ถ้ามีเห็ดไหมบ่ถ้ามีเห็ดอันผึ่งหวานจักดอกสองดอก เห็ดผึ่งเกาหลักพี่น้อง เห็ดผิด เห็ดผิดหลายหลาย เจอคนเก็บเห็ดอีกแล้วพี่น้องเห็นบ่แล้วยาง ตะและตะและตะและอยู่ สองสามคนพี่น้องเห็นบ่พูนเพิ่นยาง ยางเก็บเห็ดคือกันมาเด้อขวัญเอ้ยเจอเห็ดผึ่งหวานดอกหนึ่งพี่น้อง เอาได้อยู่พี่น้องเอ้ย ค่อยเอาอยู่ เอาไปแจกแถวบ้าน สามคนพี่น้องก็เห็นเพิ่นยางอยู่สามคน Good mushroom. Oh, very nice.
Těch je hodně, ty jsou dobrý.
Uh-huh. Lovely.
Dobrý,
Uh-huh.
no.
อ่ะอ่ะคอยให้เจ้าพ่อใหญ่
Hele, takhle gefüllt,
อ่าฮะ อ่าฮะ take out take out อ่า
gefüllt,
ฮะ
ja, und gef
อืม
mit Fleisch oder Käse, jo.
give you อ่ะ เออ
<laughs>
better คอยให้เจ้าไม่ใหญ่เอาไป
Dobrý. Ne,
เออ
dobrý, děkuju, dobrý.
คอยบ่เอา โอเค
Jo.
เออ I have too much. Okay.
No, už ne, děkuju, to stačí.
Yes, okay.
Ne, stačí. Stačí, get...
อ่ะไม่ไง
No.
นะ
<laughs>
โอเค bye bye Ahoj ahoj ไปแล้วไปแล้วผู้เฒ่า
Bye bye.
ไปแล้วสามเฒ่า สามเฒ่าไปแล้วเพิ่นพากันเก็บแต่เห็ดดอกบานๆเฒ่าๆแม่พี่น้องตลกดี เพิ่นละพากันเก็บเห็ดดอกมันบานแม่ดอกจังสีเพิ่นบ่เอาได้พี่น้องข่อยละงงว่ะให้เพิ่นเพิ่นก็บ่เอา ตลกดีว่าคนบานนี่กินเห็ดเฒ่าเห็ดบานแม่นเห็ดขี้กระเดือนบ่พี่น้องพวกเนี้ยเต็มอยู่ ดอกตุมุติมิตุปุตะปิพูน่ะนี่เป็นดงเลยพี่น้องทั้งนี้เพิ่นบ่กินกันเด้ทั้งอื่นกินบ่น้อบอกยายแก้วเนี่ยพี่น้องหลายหลายมีเป็นป่าเลยแหมพี่น้องมันข่อยสิหมานเห็ดไข่มุกบ่ล่ะมื้อนี้เนี่ยดอกจังสีเฮาจังกินกันฝรั่งเพิ่นบ่กินเด้พี่น้องเพิ่นกินมันบานเนี่ยข่อยละเงือดหลายเห็ดผึ่งเลือดยังหน่อยอยู่พี่น้องนี่ดอกนี่ข่อยเอาอยู่พี่อีกอันนี้เขาเอาอันนี้เขาก็สิเอาโอ้เพิ่นกำลังเกิดไหมพี่น้องเนี่ยเนี่ยเพิ่นเกิดน้ำทางนี่แหละพี่น้องเห็นบ่เพิ่นเกิดน้ำทางยางพี่น้องอันนี้เอาไว้ก่อนปิดไว้ก่อนว่าถ้ามีคนมาเจอ โอ้ยโอ้ยหลุดจ่อยดอกนี้คอยก็สิเอาโอ้ยพี่น้องขึ้นเนาะอันนี้เถอะละ อันพุ่นยังหน่อยอยู่ก็จะเก็บเพิ่นไว้ก่อน เสียงผู้เฒ่าเพิ่นโสเลกันพี่น้อง เพิ่นมานำกันสามคนม่วนกุ๊บเลย เห็ดเกาลักพี่น้อง โอ้ยหัวหลุดจ่อย เสียงผู้เฒ่าเพิ่นโสเลกันสามเฒ่า <laughs> แต่เรา เกิดในตอใหม่ เกิดในตอใหม่เขาก็เอาคือเก่า เห็ดผึ้งเกาลักจ้า ดอกละคำแสบๆพี่น้อง ดอกนี่เกิดในหมดงาม เพิ่นเฮฮาปาตีกันพี่น้องมึง ผู้เฒ่าย่างหาเห็ดให้ได้ออกจากป่าอยู่ด้วยนั่น ม่วนคักสามเพิ่น สภาพป่าบ้านข่อยพี่น้อง สภาพป่าประเทศที่ข่อยอยู่เป็นตะยางว่าพี่น้อง ป่าโล่งๆเลยพี่น้องเอ้ย พูนจักรยานก็กระเป๋าข่อยจอดอยู่พูน ก็ก็ย่างไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย แดดมีแต่ว่าอากาศเย็นเย็นเด้อพี่น้องเอ้ย ยินผู้เสียงผู้เฒ่าโซเลกันอยู่ สวัสดีเด้อจ้าพี่น้อง มาส้มปลากับยายแก้ว นี่แหละพี่น้องสภาพปลาเก็บเห็ดยายแก้ว เจอผู้เฒ่าสามสี่คนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ได้เห็ดบ่หลายเด้อพี่น้องมื้อนี้ได้เห็ดอัน เห็ดไข่มุกกับเห็ด เอ่อเกาหลัก นี่แหละพี่น้องเอ้ย แล้วที่โซ่จักหน่อยกันอึ๊บ <laughs> เห็ดอันเกาหลัก กับเห็ดไข่มุกพี่น้องเห็ดเกลือ สิเอาไปย่างตำแก้ว จักรยานคู่ใจข่อย มีแสงแดดแต่ว่าอากาศเย็นเย็นพี่น้อง ข่อยสิกลับบ้านและล่ะ ข่อยมาให้เบิงปลา เบิงหนังหนาคนเก็บเห็ดนำพี่น้อง อากาศเย็นเย็นสี่องศา ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะเจ๊แก้วจะกลับบ้านแล้ว บายบาย